สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปการสาธิต การปรับค่าเสียงของ Microphone อยู่ในตอนนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการปรับค่าเสียงของ Microphone ให้มันมีความดังเพิ่มมากขึ้นนะครับ ปกติมันจะดังเบามาก แต่เราจะต้องปรับค่าของมันให้ Microphone นั้นสามารถที่จะ มีเสียงดังที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ในชุดนี้จะเป็นการสาธิตของการใช้สำหรับ Windows เจ็ด นะครับ หรือ Windows เจ็ด หลายๆท่านจะเรียกแบบไหนก็เหมือนกันนะครับ จะ Windows เจ็ด หรือ Windows เจ็ด มันก็คือ Windows ตัวเดียวกันนะครับสำหรับการปรับค่าของ Microphone ให้มีเสียงดังขึ้น เราจะต้องมาจัดการตรงนี้ครับ ตรงที่ speaker ตรงลำโพงตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ ในแถบ taskbar ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกขวาครับตรงที่ลำโพงหรือ speaker นะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อที่เขียนว่า Recording Device ตรงนี้นะครับ Recording Device ครับ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับ หลังจากที่เราคลิกตรงที่หัวข้อ Recording Device เสร็จนะครับ มันก็จะโชว์หน้าของ Record ตรงนี้ขึ้นมาให้กับเรานะครับ เราดูตรงที่หัวข้อที่เขียนว่า Microphone อันตรงนี้นะครับ ที่มันมี เสียงสัญญาณเสียงกระพริบกระพริบอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้คือ เป็น Microphone อันปัจจุบันนะครับ ที่เราจะใช้ในการปรับค่าของ Microphone ให้มีเสียงที่ดังขึ้นนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ แล้วมาเลือกตรงหัวข้อที่เขียนว่าตรงแถบที่เขียนว่า level นะครับอ่า level แล้วก็ปรับค่าของ Microphone ตรงนี้นะครับ Microphone ตรงนี้ปรับให้มาทางด้านขวามือสุดนะครับ หรือเป็น หนึ่งร้อย นะครับ ปรับค่าเป็น หนึ่งร้อย เพื่อที่จะเป็นค่าที่มันสูงสุดนะครับ หลังจากนั้นครับหัวข้อถัดมาอันนี้สำคัญมากที่สุดเลยทีเดียวนะครับสำหรับหัวข้อของ Microphone Boost ตรงนี้นะครับปกติมันจะอยู่ที่ประมาณกลางๆนะครับ ประมาณ สิบห้า หรือ ยี่สิบ โดยประมาณตรงนี้นะครับ เราจะต้องปรับค่าของมันให้มาเป็น สามสิบ เดซิเบลนะครับ เพื่อที่จะให้เสียงของ Microphone นั้น มันดังมากที่สุดนะครับ เท่าที่มันจะทำได้นะครับ เพื่อเป็นการ boost ขยายสัญญาณของ Microphone ให้มีเสียงดังมากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากที่เรากำหนดค่าตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือตรงในแถบของ list listen แล้วแต่จะออกเสียงนะครับ ก็มันเหมือนกันนะครับ ตรงแถบของ list ตรงนี้นะครับ ถ้าจะให้เสียงของเรานั้นออกทางลำโพงด้วยในขณะที่เราพูดผ่านใน Microphone อยู่นะครับ ถ้าจะให้มันออกผ่านทางลำโพงเนี่ย เราก็จะต้องมาติ๊กถูกตรงที่ หัวข้อของ list to this device ตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกครับ เราทิกติ๊กถูกเสร็จนะครับแล้วเราก็มากดหัวข้อของ apply นะครับพอเรากดหัวข้อของ apply เสร็จปุ๊บเสียงของเราเนี่ยก็จะออกทางลำโพงด้วยนะครับเราพูดผ่าน Microphone มันก็จะออกทางลำโพงแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ เสียงของเราก็จะออกทางลำโพงนะครับเราพูดอะไรไปก็จะออกทางลำโพงทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่า เราไม่คลิกตรงนี้นะครับเสียงของเรามันก็จะออกเหมือนกันแต่มันจะไม่ออกทางลำโพงนะครับมันจะออกผ่านทางโปรแกรมบันทึกเสียงต่างๆเสียงมันก็จะออกนะครับแต่ว่ามันจะไม่ออกทางลำโพงเราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราไปเปิดกับหลังจากที่เรา recording บันทึกเสียงเสร็จเราก็ไปเปิดกับโปรแกรมต่างๆเราถึงจะรู้ว่า คำพูดที่เราพูดนั้นมีคำพูดอะไรบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกหัวข้อของ list to this device ตรงนี้นะครับเสียงก็จะออกทางลำโพงสดๆเลยนะครับเราพูดปั๊บเสียงก็จะออกทางลำโพงกันสดๆนะครับหลังจากที่กำหนดค่าต่างๆเสร็จเรียบร้อยเราก็ตอบโอเคครับ อตอบโอเคเข้าไปครับหลังจากนั้นก็ตอบโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับแค่นี้ครับเสร็จสิ้นในส่วนของการปรับค่าของ Microphone ให้เสียงของ Microphone นั้นมันดังมากยิ่งขึ้นนะครับลองทดลองทำกันดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรยังไงก็สามารถที่จะแจ้งกันเข้ามาได้นะครับในคลิปนี้บรรยายโดยอาจารย์จอมครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ